ยาย ยาย ยกไปยกนู่นเอาไปใส่กระด้งนี่
นี่ไอ้ส้มตำเส้งนะนี่
พี่ก้องพัดลมตัวนี้ดีดี
ดีนะ แอร์กีดีมากเลย
ดีมากเลย
ลมดีตรงนี้
นั่นมาคันรถนั้นมาคันนั้นแบบนั้นเลย แล้วพอนั่งเหรอ
โอ้ยหลายครั้งเลยไอ้
โอ้ย
ทำท่า
ของใจเดี๋ยว ใครอยาก
ยาย
นี่ถ้าควบคุมนะไม่ต้องใช้ต้องใช้ตรงจักเลย อะไรวะ ไม้เทียมเนาะ รากเทียมนั่น ไปเคี่ยมต่อไปเคี่ยมมันนะต้มเตาแทบตายไม่ใช่
เลือดดีๆวันนี้ก็ได้
ต้องเป่า นี่ที่บ้านก็เตาคนนี้แหละแต่ว่าหลังพึ่งมันไม่มีเพื่อนแม่ ใจ บานแล้ว บางพิธีไปก็ลกอะไรอ่ะ
พอบอกว่าเหนื่อยแล้วบอกไอ้บอกเหนื่อย
ไม่ต้องคนไวตอนต้องไปคนต้องให้มันเดือดนะพอยิ่งคนมันเย็นมันหนักมันไม่แห้ง ถ้ามีร้อนคอยสักพักอะไรแบบนั้นก็ให้มันเดือดไปก่อนไม่ต้องพึ่งมัน
สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมและร่วมกิจกรรมนะครับ การกวนข้าวเหนียวแดง เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญา ครับของ หมู่ที่ 11 ตำบลชุมโคนะครับ โดยท่านธนเทพคมศิลป์ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลชุมโค ได้ดำเนินจัดการขึ้นมานะครับ โดยทั่วไปแล้วจะทำมาทุกปีนะครับ เว้นอยู่2 ปีที่เรา มีโรคติดต่อเข้ามาเลยก็หยุดเว้นไป ฉะนั้นปีนี้ได้เปิดแล้วฉะนั้นเราได้เริ่มต้นใหม่นะครับ ได้ความร่วมมือจากคณะกรรมการของสภาวัฒนธรรม ตำบลชุมโค ชาวบ้านนะบริเวณของหมู่ที่ 11 และชาวบ้านหมู่ใกล้เคียงนะครับ รวมด้วยสมาชิกนะครับได้มาร่วมกันจัดกรรมนี้ อันนี้เราจะทำเพื่อมอบหมายให้กับในงานประเพณีต่างๆนะครับ ในท้องถิ่นของเรา แล้วก็ การอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องแล้วก็จะรักษา เช่นนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
แหมมันน่ารักหัก
นายมุ้ยมานายมุ้ยมา
นะ
มา
มันน่ารักหัก หัวหน้าเพลงทำไมมันน่าหักวันเนี้ย มันน่าหัก หน้ามันหักนะคะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ชอช้างสรูสคศาลาออ่าง
อันนี้มีกำลังใจกระทะนี้ตั้งนี้เดียวได้
ไม่เดียวดายนะดูอยู่ข้างหลังอยู่
ไม่ต้องเขียนอันเต้นนี้คุณไม่เดียวได้
ไปแล้ว นี่ทำว่า
ใช่ค่ะ ทำไม่เป็นเรื่องนี้
ดูกันมันไม่เดือดสักนิดนึง อยากได้ไม้ฟืนมาสักอัน
เอาไปอันเดียวเขาก็ไม่ให้
ไม่แต่เดี๋ยว
น้องออน ใส่น้องออน แล้วก็นำปลาหวานมาให้ แล่นทำอุ้ยเป็นทางพระ
เอ๊ะ ฮะ ยัง